ดีครับพี่น้อง
ไม่ใช่เสียงรถขายยานะคะ
เพื่อนๆ
เสียงนี้ประชาสัมพันธ์จากกองกฐินนะคะ สามัคคีนะคะ บ้านดอนขนุนของเรานะคะ วันนี้เราจะไปบอกบุญนะคะ ก่อนที่จะไปบอกบุญบ้านอื่น เราก็ต้องบอกบุญบ้านเราก่อนค่ะ ใครที่อยากร่วมขบวนนะคะ ในวันนี้ก็ขอเชิญนะคะ ขึ้นรถได้นะคะ เดี๋ยว ขึ้นรถเลย ขึ้นรถเลยตอนนี้นะ มาขึ้นคันนี้ด้วยก็ได้นะคะ มาขึ้นคันนี้ด้วยกันนะคะ คุณปอยไปคันโน้นก็ได้ เพราะว่าเฮาไปบอกบุญเพิ่น เฮาก็ต้องไปบอกตามซอกตามซอยเด้ ทีมงานเฮาก็ถือไม้ ไม้หลายบ่ ไม้อยู่ไสล่ะไม้ ไม้บ่มีบ่ เอ้า บอกให้เอาขันก็มี เราขันก็มี แต่ว่าไม้น่ะควรจะมีอยู่ด้วย บางคนเขาก็อยากเสียบไม้นะคะ ฮอดกัน ขึ้นรถ นางงาม นางงามเฮาก็เตรียมตัว
อันนี้ไปบอกบุญในตำบลด่านศรีสุขเด้อพี่น้องเด้อ นี่เป็นมื้อวันที่ 21 เป็นบุญกฐินสามัคคี มีแต่บ้านเพิ่นมาบอกบุญมาเลาะบ้านของเฮา บัดนี้บ้านเฮาก็ไปเลาะนำเพิ่น ก็ถือว่าเยี่ยมยามถามข่าวไปบอกบุญกันเนาะพี่น้องเนาะ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าครับ เทื่อไผเทื่อมัน ซอยกันคนละเล็กคนละน้อย บำรุงพุทธศาสนาครับพี่น้อง นี่พี่พ่อใหญ่สากับมื้อนี้ก็จะไปร่วมกิจกรรมร่วมงานเพิ่น ร่วมไปว่าไปแพร่ ไปแพร่ไปบอกบุญนั่นแหละครับ
ไป
ลอยมาเป็นตาสาม อยากดู
คันนะคะ จากรถขบวนบุญกองกฐินบ้านดอน อ้าว มานพ อ้าว จอด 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 มานพ 100 บาทนะคะ นักการภารโรงนะคะ คุณมานพสัมภานีพร้อมครอบครัวนะคะ มา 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 บุญบ้านเฮาเด้อนพเด้อ 100 บาทค่ะ สาธุ สาธุ วันอังคารอย่าลืมมาร่วมกันนะคะ เอา ค่ะ สาธุ สาธุ สวัสดีค่ะ ตอนนี้คือมาแห่เอาคนไปร่วมด้วยช่วยกันนะคะ มาแห่
ร่วมด้วยช่วยกันเด้อ
ไปก็ขึ้นรถ เอามาค่ะ แม่แดง แม่แดง เสียบต้นค่ะ แม่แดง อนุโมทนาสาธุบุญด้วยค่ะ เสียบเลย เสียบต้นเลย นะคะ สาธุ สาธุ แล้วก็จะทำให้ 100 บาทค่ะ
มีคนหลายอ่ะ
เอาพี่สำราญจ่ายก่อนก็ได้ เอามาสองแพ็ค คนละแพ็คเลยเรา เอามาสองแพ็คนะคะ เอามาอีกแพ็คหนึ่งค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเพิ่น เดี๋ยวสิจ่ายกับพี่สำราญดอก สาธุ สาธุ
นะคะ มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ น้ำใจ พลังศรัทธา
กินอย่าให้บก จกอย่าให้ ค่ะ คุณอังคณาพร้อมครอบครัวนะคะ อีก 100 บาทค่ะ เสียบให้เพิ่นนะคะ เสียบทั้งยอดๆ นะ เอาลูกชายไปตาหักแต่ลูก แก้วฟ้า สวัสดีจ้า น้องอะไรน่ะ ต้นเพิ่นก็มีดอก แต่ว่าเพิ่นก็ต้นตามที่ค่ะ 50 บาท ขอให้รวยๆ เป็นเสี่ยตลอดไปนะคุณบอม ให้ได้หลานน้อยไว้ให้ยายอินนะ สาธุบุญค่ะ สาธุ จอด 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 แสดงว่าสิต่อยอด อ้าว พ่อน้ำฝน อายุดีมีแฮงเด้อ อย่าเจ็บอย่าปวด ให้กินข้าวหลายๆ มาค่ะลูกมา แม่วิมาเสียบไว้ก่อน
อันนี้บ้านของพ่อใหญ่สาย ก่อนจะไปบ้านอื่นเด้อพี่น้องเด้อ บอกบุญบ้าน
40 บาท
เจ้าของ
ไปนำอยู่บ่
ครับ
บ่ไปบ่
ขาคนป่วย
ขาคนป่วย
ครับ ครับ เด้ บอกบุญบ้านเจ้าของอ้อมบ้านซะก่อน ตามศรัทธาพี่น้องร่วมบุญ บุญบ้านของเฮา
พ่อเข้าได้ลูกเด้อ วันที่ 21 ตัดไหม จ้า หวัดดีจ้า น้องฟิล์ม ตัวแทนกลุ่มเครือข่ายไปแข่งขันนะคะ โครงงานนะคะ เทิงไปเทิงหน้าแหกค่ะ ได้ที่ 1 ค่ะ มีสองโรงเรียน เอาให้คนสวยไปนำแม่แกนเฮา
อันนี้อ้อมบ้านซะก่อนเด้อพี่น้อง นี่บ้านของเฮา
100 บาทค่ะ สาธุ สาธุ
นี่อ้อมบ้านซะก่อนเด้อพี่น้องนี่ มาบอกบุญบ้านเจ้าภาพซะก่อน แล้วค่อยไปบ้านอื่นเด้อพี่น้องเด้อ นี่
100 บาท เสียบเลยลูก เสียบ เสียบไปละ
ขบวนมีสี่ห้าคันพี่น้อง รถ
ไปวัดนะลูก ไปวัดนะ มาน้องปังปอน น้องปังปอนอีกค่ะ น้องปังปอนอีก 20 ใช่ไหมลูก 20 บาท สาธุ โอทีมา 50 น้องปังปอน โอ้ น้องต้นหอมอีก 10 บาทค่ะ สาธุ สาธุ ต้นหอมของเรานะคะ จะมีกฐินสามัคคีนะคะ จอดกลางๆ ก็ได้ดอก พ่อผู้ใหญ่ พ่อดอน แล้วก็หน้าบ้านเย็นก็ได้ แล้วก็ให้เดินนะคะ ที่ 21 วันอังคารนี้นะคะ ค่ะ คุณเอ็นดู คนตะวันคนยงนะคะ พร้อมครอบครัวนะคะ
ตะวันคนยง
อส อส ออด ออดดี ค่ะ
ครับ ครับ
เอาพี่น้องร่วมบุญเด้อ อย่าลืมไปเด้อค่ะ วันที่ 21 เด้อ มีโรงอิ่มบุญหลายอยู่
ให้ลงยูทูบ
18 โรงอิ่มบุญค่ะ
ครับ
18 โรงอิ่มบุญ ในวันนั้นก็เดินด้วยนะคะ ค่ะคุณ เพราะว่าจะเดินไกลเกินไปค่ะ จะเดินไกลเกินไป มีทีมหนึ่งอยู่เด้อ ทีมหนึ่งอ่ะ ทีมคุณติ๊ก ทีมคุณ รอเพิ่นแน่ลูก รอเพิ่นแน่ เพราะว่าออกจากซอยสิย่างไกลเด้ ค่ะ มานะคะคุณลูก บ้านเสี่ยโตนะคะ พ่อโตแม่โต มาร่วมบุญค่ะ
บุญด้วยกัน
มีโรงอิ่มบุญนะคะ มีโรงอิ่มบุญทั้งหมด 18 ครอบครัวนะคะ แม่กำนัน
อยู่บ่เนาะ
200 บาท อนุโมทนาสาธุบุญ เอา บ้านกอกของเราค่ะ วันที่ 21 ขอเชิญชวนไปร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคี
จ้า สาธุเด้อ บุญบุญนำกัน วันที่ 21
เทพื้น เบิ่งรถนะคะ ทีมงาน
ครับ โชคๆ มันมาเด้อครับ
ได้มาบอกบุญพี่น้องบางกอกน้อย ไปกรีดยางมาแล้วบ่น้อนี่เนาะ เห็นแต่ยาง เห็นแต่ก้อนยางค่ะ
ลักเอาอยู่
ก็บอกพ่อแต๋วนะคะ เอื้อยกู้หนาได้นี่ สาธุ พร้อมครอบครัว ชื่อหยังล่ะ เอาสอดใส่เลยตัว สอดใส่แก้วหอยนะ เห็นบ่ สอดใส่
ครับ บุญบุญนำกันนะครับเด้อ บุญกฐินวันที่ 21 ครับ
วันที่ 21 แดงเด้อ ไปร่วมนะ วันที่ 21 วัด ซื้ออีกแล้ว โอ้ ฮะ
แม่ไก่
แม่ไก่บางกอกน้อยค่ะ ข้าวหนึ่งกระสอบ น้ำหนึ่งแพ็ค พร้อมเงินอีก 200 บาท อนุโมทนาสาธุบุญกับแม่ไก่ ถามซื้อ เอา อาจารย์เทพอยู่บ้านบ่ ย่างไปบ้านอาจารย์ ค่ะ สาธุค่ะ บุญกฐิน
ครับ ครับ
เอา ร่วมบุญนะลูก ร่วมบุญกฐิน ปีหนึ่งมีเดือนเดียวเด้ กฐินน่ะ บ่คือผ้าป่าเด้ ร้านค้าคุณปองใช่ไหมคะ ตัวอีก 100 บาท สาธุบุญ เฮาสิได้บุญคือกันค่ะ ไปไสซั่นอ้าย ไปกรีดยางติ
บุญกฐิน ไปบุญกฐิน
โอ้ สาธุ สาธุ แม่โพรุน 100 บาท พร้อมครอบครัว ทำบุญร่วมชาติ ตักบาตรร่วมขันค่ะ เจริญ พ่อใหญ่อันด่างตัวนี้ อันลุงด่างไปใส่ ได้มีฝั่งสอดตรงนี้เลย สาธุค่ะ เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ไม่มีคู่แข่งเลยจ้ะ เอาบ้านของครอบครัวสอดเลยลูก สอดเลย ห้อยเลยค่ะ กลับด้วยนะคะ สาธุบุญค่ะ มาบอกบุญวันที่ 21 ค่อยไปก็ได้ บ่เป็นหยังค่ะ สอดเลยเลยค่ะ สาธุ สาธุค่ะ เป็นเสียงประชาสัมพันธ์บอกบุญด้วยค่ะ บอกบุญวันที่ 21 นี่นี่ <laughs> นะคะ ผิว นะคะ เสียงประชาสัมพันธ์จากรถนะคะ ของคุณพ่อบุญดอน โพธิ์ศรี ได้บอกบุญพี่น้องบ้านด่านศรีสุข ผู้หรือเป็นสิ่งของ อันนี้จังสิแม่นหาแจกแล้วก็เพิ่นสิให้เฮาค่ะ ทุกบุญที่ได้ร่วมกันทำกันสร้าง